ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบพระคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย เทียบ
พบกันเป็นประจำแบบนี้ทุกช่องทางแอปพลิเคชันนิตยสารรายการและถ้ายังดูแล้วไม่รู้เรื่องสามารถมาดูย้อนหลังได้อีกใน
ใช่
ใช่
แอปพลิเคชันเพื่อจะได้ไปทำได้
ครับ
ทั้งหมดนะฮะอยู่ในแอปพลิเคชันเท่านั้นนะฮะคุณอยู่ในระบบใดก็ได้ครับพิมพ์คำว่าครัวคุณต๋อยเข้าไปปุ๊บบอกแล้วก็กดติดตั้งแอปพลิเคชันทั้งหมดก็ได้อยู่ในโทรศัพท์มือถือคุณ
นะครับ ว้าว
ถั่วต้ม
ง่ายมาก
แล้วแอปพลิเคชันของเราเอาใจวัยรุ่นตัวใหญ่เท่าหม้อแกง สีสันสดใสปิ้งปังชมพูจำเพอเต็มไปหมดเลยสนุกแน่นอน
มีบางคนพูดว่าทำแอปพลิเคชันขึ้นมาตรงนี้แล้วบางคนก็บอกอ๋อเฉพาะร้านที่ออกในรายการครัวคุณต๋อยนี้เท่านั้นใช่ไหมรายการครัวคุณต๋อยก็รายการครัวคุณต๋อยแอปพลิเคชันก็แอปพลิเคชันรายการครัวคุณต๋อยเนี่ยเราเสนอการทำอาหารอย่างเดียว
ครับ
ครับ
แต่ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีพิเศษกว่านั้นอีกเพราะว่า
ครับ
อาหารเนี่ยบางเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้ออกรายการครัวคุณต๋อยแต่เป็นมาตรฐานแบบครัวคุณต๋อย
ใช่
ครับ
มาตรฐานที่ครัวคุณต๋อยมองแล้วว่าทำได้เราก็จะเสนอร้านนั้นให้ด้วยทีนี้ท่านถามว่าเอาแล้วอย่างนี้ได้ยังไงก็เขาไม่ได้ออกรายการท่านลองฟังผมนิดนึง
ใช่ ครับ
คนที่มาสอนเราทำแกงเนื้อในรายการเนี่ยมันไม่ได้อร่อยเจ้าเดียวทั้งประเทศไม่ได้มีเจ้านั้นเจ้าเดียวเ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับอ่ะ
ใช่ครับ
เนี่ยอาพูดดีมากขอ
พราะฉะนั้น ขอบคุณมากครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเขาทำอร่อย เราก็ลงในแอปพลิเคชัน
นี่ไงมันต้องอย่างนี้ยอดมากครับ
ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยสมมติที่ต่างเราทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาไปแล้วไม่ได้หมายความลูกชิ้นปลาเจ้าอื่นไม่อร่อยเลยไม่ลงเราก็เลยลงในแอปพลิเคชัน
อ่ะ นี่ไง คุณพูดดีคุณไตรภพคุณพูดดี
นี่นะนี่นะ
จะฟังให้มันจบสักเรื่องหนึ่งก็ไม่จบสักที
ใช่เพราะฉะนั้นในแอปพลิเคชันจึงให้ประโยชน์กับท่านอีกมากมาย
อ่ะ
ใช่
รายการนี้ให้แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าแอปพลิเคชันก็ให้ประโยชน์เพิ่มไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ นะ
ครับ
เฉียบคุณพูดดีมากเลย
<laughs> มีถอยหน่อยเชิญ
พี่ต่อยอ่ะปัญหา
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ทำไมจะมีแฟนสักคนมันยากยุ่งยากขนาดนี้
โอ้โห น้องไม่ใช่เซียนเลยนี่
ไม่รู้จะผ่านด่านกี่ด่านทั้งเพื่อนทั้งพ่อแม่พี่น้องญาติโยมญาติโกโหติกา
โอ้
มาทั้ง
ผมระบายเรื่องนี้กับไอ้นกเพื่อนเลิฟผมบอกเฮ้ยกุ้มใจมากเลยว่ะ
อ๋อ เออ
ว่า
พาผู้หญิงไปบ้านกี่คนกี่คนแม่ไม่ชอบเลยทุกคน
เอา
อ๋อ
ไอ้นกบอกเฮ้ยสงสัยจะไม่สวยแม่เลยไม่ปลื้ม
อืม
ผมบอกไม่สวยบ้าอะไร36 22 36 น้องนางฟ้าเลยนะเว้ย
โอ้ นางฟ้านางฟ้า
โอ้โห
สวยจริง
อันนี้มันตัว S เลยนะ
สวยสวยเลย
เนี่ยตัว
ไอ้
สวย
เอสเลย
นกบอกงั้นที่บ้านคงจนน่ะ
อุ้ย
แม่เหม็นสาบคนจนหรือเปล่า
เออ
เออไม่
จนกับผีอะไรมี3โรงแรม5ดาว
โอ้โห
มี4โรงงานแล้วก็5โรงงานโม้แป้งรวยเว่นเวอร์
เออเออเออ
บอกเลย
เวนเบอร์
เออ
ไอ้นกบอกงั้นเองคงต้องหาใหม่แล้วต้องหาคนที่เหมือนแม่
อ๋อ
เฮ้ยมันก็บอกเฮ้ยกูเคยหาไปแล้วเหมือนแม่
เออ
ไอ้นกก็ถามแล้วผลเป็นไง พ่อกูไม่ชอบไงแม่ เหมือนแม่
โอ้โหสวยจริงไม่ได้เลยทุกคนหนึ่ง
พอหาเหมือนแม่พ่อก็ไม่ชอบอีก
เฮ้ยสวยแล้วอย่างนี้ลองพาผู้ชายเข้าบ้านดิ
เออ
อันนี้อาจจะแบบ
ลองพาผู้ชายเข้าบ้านพ่อครับ
นี่แฟนผม
นี่ โก้ครับโก้สวัสดีพ่อ
สวัสดีครับพ่อ
นั่นแม่โก้ไหม
แม่สวัสดีครับแม่
เอ๊ะอย่างเงี้ยพ่ออาจจะชอบแม่ชอบเลยนะ
ถ้าสมมติไม่มีแฟนไม่ได้นะครับผมมาถึงหัวข้อวันนี้ดีกว่า
เออ
กะหรี่ครับ
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
มีแฟนเฮ้ย
อะไรเนี่ย
อะไรกะหรี่อะไรพูด
อะไร
ถ้ามีแฟนมันเรื่องมากเราก็มากินผงกะหรี่ดี
ให้ชัด
อ๋อ
กว่า
เพราะวันนี้เราจะพูดให้ฟังถึง
เพราะวันนี้ ประโยชน์ถึงผงกะหรี่ครับ
โอเคมาคุณมา
อ๋อ แม้ตกใจเลยมีแฟนไม่ได้มาทางนี้ดีกว่า
ตก ที่
ก็ทำกับข้าวกินกับพ่อแม่ไง
ผงกะหรี่
ประโยชน์ของผง
หลายคนไม่ทราบ
ใช่ประโยชน์ของผงกะหรี่มีเยอะแยะนะขณะที่ผมกำลังจะพูดถึงประโยชน์ของผงกะหรี่เนี่ย
ครับ
คุณก็สามารถรับประทานเมนูที่มีส่วนผสมของผงกะหรี่กันไปก่อนได้
โอ้ยินดีฮะยินดีมากเลยยินดีมากเลยครับ
มันมาจากไหนคุณณวัฒน์
แน่ๆเลยนะครับแน่นอนมาจากประเทศอินเดียนะฮะเพราะว่าคำว่ากะหรี่เนี่ยนะเป็นภาษาทมิฬของชาวอินเดียความหมายว่าน้ำแกง
อ๋อที่กำเนิด อ๋อเหรอ
ส่วนสาเหตุที่
กะหรี่กะหรี่
กะหรี่
น้ำแกง
น้ำแกง
น้ำแกงนะฮะส่วนสาเหตุที่ชาวอินเดียนิยมนำผงกะหรี่มาประกอบอาหารนั้นให้เพื่อให้ความเผ็ดร้อนของเครื่องเทศในผงกะหรี่เนี่ยช่วยขับอุณหภูมิของร่างกายให้ลดความร้อนลงเข้าใจไหมฮะเพราะว่าประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ร้อนมากแล้วเวลากินเครื่องเทศเหล่านี้เข้าไปมันจะทำให้ร้อนมากขึ้นแต่การร้อนมากขึ้นมันทำให้เหงื่อออกแล้วเราจะเย็นสบายขึ้น
อ๋อ อ๋อ จริงหรือเปล่า
ระบายระบาย
จริงครับเอามันเป็นคอนเซ็ปต์ง่ายๆคือขับเหงื่อออกนั่นเอง
อ๋อ อ๋อร้อนๆอย่างนี้กินผงกะหรี่มันจะขับร้อนได้
ชายเหงื่อจะออกจะทำให้รู้สึกเย็นสบายและสบายตัวยิ่งขึ้นนอกจากนี้นะครับผงกะหรี่นะครับหรือกะหรี่ทั่วไปเนี่ยยังสามารถช่วยดับกลิ่นอาหารและถนอมอาหารได้เป็นอย่างดี
ดีฮะ
ชาวอินเดียนะฮะยังมีความเชื่ออีกว่าผงกะหรี่นั้นจะช่วยให้คงความเป็นหนุ่มเป็นสาวยาอายุวัฒนะง่ายๆมีอายุยืนยาวนะฮะผงกะหรี่ยังมีส่วนผสมของสมุนไพรหลากหลายมากมายประกอบด้วยอะไรบ้างรู้ไหมอยู่ข้างหน้า
อ๋อ ไม่ทราบ
ขมิ้นครับสีเหลืองสดๆนั่นคือขมิ้นที่อยู่ในถ้วยขมิ้น
นี่ขมิ้น กะหรี่ทำมาจากหนึ่งขมิ้น
2ลูกผักชี
นี่ลูกผักชี
ต่อไปครับขิงครับขิง
ขิงในนี้ไม่มี
นะฮะการพล
กันูภูมี
นะฮะอบเชย
อบเชยมี
ผงมัสตาร์ด
นู่นนู่น
ไม่มี
นะฮะผง
นู่นนู่น
นี่ผงมัสตาร์ดเหรออ๋อนี่ผงมัสตาร์ด
มัสตาร์ด ลูกกระวาน
ลูกกระวานมี
และอื่นๆอีกบ้างบางประเภทนะฮะแล้วแต่ที่เขาจะมาผสมกันนะฮะทั้งหมดจะต้องทำให้แห้งแล้วบดเป็นผงเมื่อเป็นผงแล้วหลังจากนั้นเอาไปคั่วนะฮะเอาไปคั่วนะฮะผสมกัน
มันหลายอย่างรวมกัน
แล้วถึงจะนำเอามาเก็บไว้สำหรับในการปรุงอาหารได้
แสดงว่ากะหรี่นี้มันเยอะ
เยอะใช่
ใช่ <laughs> มีประโยชน์มากมายนะครับช่วยให้เจริญอาหารขับลมขับปัสสาวะสารประกอบที่อยู่ในขมิ้นยังเป็นองค์ประกอบหลักของผงกะหรี่นะครับ ที่มีสารที่เรียกว่าเคอร์คูมิน
ใช่
มีคุณสมบัติในการต่อต้านอนุมูลอิสระเห็นไหมผูกพันกับความแก่นะฮะแก่ช้า
อืม อืม
นะเป็นตัว ยังช่วยชะลอการเกิดมะเร็งต่างๆได้ด้วย
อืม
สามารถยับยั้งในการเกิดมะเร็งในเต้านมของผู้หญิงได้เป็นอย่างดี
ฮะ
นะฮะไม่ให้ลุกลามหรือคนที่เป็นแล้วนะฮะและยังช่วย
ตายต่อไปนี้ เราจะไม่เป็น
นะสำหรับผู้ชายนะยังช่วยชะลอนะฮะมะเร็งต่อมลูกหมากได้ด้วยเช่นเดียวกันนอกจากนี้ขมิ้น <laughs> ยังมีคุณสมบัติโดยตรงเป็นยาแก้อักเสบป้องกันแผลในกระเพาะอาหารฆ่าเชื้อรานะฮะมีคุณสมบัติในการยับยั้งการสะสมโปรตีนและนะฮะที่เขาเรียกกันว่าอะมิลอยด์ในสมองช่วยลดอัลไซเมอร์นั่นเองง่ายๆกินบ่อยๆอัลไซเมอร์ก็มาเยือนช้าหน่อยนะฮะเขาว่ากันว่าแบบนั้น
ผมทานเนี่ยนะอะไรก็ไม่รู้แต่ผมเนี่ยบอกว่า
ครับ
เวลาทานผงกะหรี่จริงๆทุกๆครั้งเลยมันกลิ่นมันเหมือนเป็นกลิ่นต้นกำเนิดของอาหาร
ถูกต้องครับ
ในทางเอเชียทั้งหมดเลย
มันเหมือน Spice of Asia
อืม
นะฮะความรู้สึกเป็นแบบนั้นแล้วก็ตอนนี้ก็โด่งดังในประเทศญี่ปุ่นด้วย
อืม ครับสไปซ์ต้องกินกับน้ำแข็งไม่ใช่เหรอครับสไปซ์
โอ้ก็ spice แปลว่า herb
เฮิร์บ
herb
สมุนไพร
ถ้า herb ถ้า
สมุนไพร
herb herb อ๋อสมุนไพร
เนี่ยหนู
อ๋ออย่าเล่นอย่างนี้ใช่ไหม
หนูไม่ทัน
เฮ้ยไม่ได้นะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง
ทำรายการต้องมั่นใจ
ส่วนผสมของอาหาร
รู้แต่ว่า เมื่อกี้เนี่ยหนูมุกไปจะไปกินต่อ
จะไปกินต่ออยู่ใช่ไหม
ตกใจมากเลยอะ
ก็รู้กันแล้วว่ากะหรี่มีประโยชน์อย่างไรแล้วก็ทำอะไรได้บ้างนะมาจากไหนนะครับ
ครับ นะฮะ ฮะ
ก็เป็นผลประโยชน์ซึ่งสำหรับท่านทานเข้าไปก็นี่เป็นครั้งแรกที่รู้ว่าจริงๆร้อนๆอยู่อย่างเงี้ยนะเรากินกะหรี่เข้าไปก็จะช่วยให้เราคลายร้อนขับเหงื่อออกมาได้
ขับเหงื่อขับเหงื่อ บางคนอาจจะคิดว่าร้อนแล้วต้องทานเย็นอันนี้คือเบสิกง่ายๆแต่สำหรับคนอินเดียคิด2ตลบให้เหงื่อออกแล้วมันถึงจะเย็นดี
เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้เราคงจะต้องลาเบรกนี้ไปก่อนนะพักพบกับสิ่งน่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวมาพบกับช่วงต่อไปของรายการระหว่างนี้ก็ฮินนานาเฮนาเฮฮินนานาเฮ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 นา
ไปวิ่งรอบภูเขากันเลยไปวิ่งรอบภูเขาไม่เอาไม่เอา
ฮะ โอ้ยไม่เอาเลยดีกว่าพักสักครู่เดียวครับ ปลาบึกต้มขมิ้นใบอีออมครับ ผมบอกได้คำเดียวท่านผู้ชมมันบ้านๆจริงๆ
อีออมมันกึ่งสมุนไพรนิดๆเนาะเนื้อปลานุ่มนะเนื้อปลาไม่มีกลิ่นเลย
ปลาเทโพเนี่ยข้างๆจะมีดำๆนะครับแล้วตัวน่าจะสั้นกว่าปลาบึกอีก หน้าแบบสั้นนี้เลย
อ๋อสั้นมากสั้นมาก ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้เรื่องกัน
ตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้
ตรง